อ่าสวัสดีครับน้องๆนักเรียนนักศึกษานะครับ วันนี้เราก็จะมา เรียนวิธีการสร้าง Pattern กล่อง นะครับด้วยโปรแกรม Illustrator นะครับ เริ่มต้นเราก็เปิดโปรแกรม Illustrator ขึ้นมาก่อน นะ แล้วเราก็ไปที่ไฟล์นะครับเพื่อที่จะตั้ง ค่าหน้ากระดาษของงานก่อนนะครับ ก็เข้าไปที่ New เราก็ไปเลือกที่ เอ สี่ นะครับ เลือกเป็นแนวนอน อันนี้แนวตั้งนะ ให้เลือกเป็นแนวนอน แล้วกำหนด point เป็นเซนติเมตรนะครับ แล้วก็ create ไป แล้วเราก็จะได้หน้างานไซส์ เอ สี่ ขึ้นมา คราวนี้เราก็จะมาเริ่มสร้างกล่องกันแล้วนะครับ เราก็ไปที่เครื่องมือสี่เหลี่ยมมานี้ นะ rectangle tool คลิกไป แล้วก็ เอานี้ออกด้วย อันนี้มันจะเป็นสีของพื้น ของตรงสี่เหลี่ยมแล้วก็ คลิกเลือกมาแล้วเอาออก แล้วก็เลือกขึ้นเป็นเป็นแบบนี้ ก็เริ่มสร้างตามไซส์ที่ กำหนดมานะครับ ก็ลากมาก่อน เดี๋ยวเราค่อยไปใส่ไซส์มัน แล้วก็ไปที่ transform นี้นะฮะ ก็ไปตั้งค่าตามไซส์ที่เขากำหนดมาให้ คือด้านกว้างจะเป็น สี่จุดสอง เซนติเมตร ด้านสูงจะเป็น หกจุดแปด เซนนะครับ แล้วก็ enter ไป มันก็จะเป็นประมาณนี้ อ่า เราก็ลากงานให้มาอยู่กลางๆหน่อย ถ้ามองไม่เห็นก็ ขยายไปดูหน่อย โดยกด Ctrl บวกนะครับ อ่า เสร็จแล้วเราก็ ใช้เครื่องมืออันนี้กรรไกร เพื่อที่จะทำให้มันเป็นเส้นประเราก็ตัด ก็เลือกที่เส้นอันนี้เห็นไหมว่ามันจะโดนตัดออกไปแล้ว เราก็ไปที่สโตรก เพื่อที่จะทำให้มันเป็น เส้นประนะครับ เราก็เลือกเป็นที่สี่ จริงๆตรงนี้มันสามารถกำหนดได้ แต่ว่าตรงขนาดเส้นพวกนี้มันก็จะต่างกัน แต่ว่าในที่นี้ก็ขอให้เป็นสี่ คลิกไป เสร็จแล้วเราก็ เส้นนี้ด้วย แล้วก็ตัดไป เหมือนกัน ก็ไปที่ stroke เลือก dashed line นะครับ อันนี้คือด้านหน้าของกล่อง เดี๋ยวเราจะมาสร้างด้านข้างของกล่องออกมา ก็ใช้เครื่องมือเดิมสี่เหลี่ยม ลากมาเลย อย่างนี้ อ่า เสร็จแล้วเขากำหนดไซส์มาเท่าไหร่ความกว้าง ความกว้าง สองจุดเจ็ด อ่า ก็เลือกไป ก็ไปที่ transform เหมือนเดิม กำหนดค่าด้าน W คือด้านกว้างเป็น สองจุดเจ็ด ปึ๊บ อ้าว สมมุติถ้ามันใหญ่ขนาดนี้ แล้วก็เลื่อนมันมาก่อน แล้วก็ชิดเข้าไปใหม่นะ อันนี้เราไม่ต้องการ ยัง ยังไม่ต้องการเป็นเส้นเปล่า แล้วก็ให้นี่ไปก่อน คลิกออก เหมือนเดิมใช้กรรไกรตัด ตัด ลบ อ่า อันนี้เราก็ตัดเช่นกัน แล้วเราก็ใช้ลูกศรดำมาเลือก ติ๊ก อ่า สโตรกติ๊ก ให้เป็นเส้นปะนะครับ อ่า เสร็จแล้วเราก็จะมาสร้างลิ้น ลิ้นของมันตรงด้านนี้นะครับ โดยกำหนดความกว้างไว้หนึ่งเซน เราก็สร้างสี่เหลี่ยมขึ้นมาก่อนนี้ ยังไม่ต้องห่วงเรื่องไซส์ เหมือนเดิมมาที่ transform เริ่มที่หนึ่งเซน มาพับ ก็กรรไกรเช่นเดิม ตัดไป เลือกนี้ลบทิ้งไป ไม่จำเป็น อ่า เสร็จแล้วคราวนี้เราจะมาสร้างให้มันเป็นมุมมนๆกันนะครับ ก็คลิกโดยแบบนี้ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ อ่า เดี๋ยวขอถอยไป เฮ้ย ไม่ต้องถอยนี่นี่ เห็นจุดวงกลมตรงนี้ไหมครับ เรากด Control มันถึงจะขึ้นมานะ ถ้าไม่กดมันจะไม่เห็น แต่ถ้าของใครไม่มีก็เข้าไปเปิดที่ไปที่ View นะครับ Show Corner Widget เรากด Control มัน ลาก สังเกตเลขเลยนะ มันจะมีเลขขึ้น เวลาเราไปทำตรงส่วนอื่นจะได้เท่าๆกันนะ อ่า ในที่นี้เอาเป็นสัก ไอเดีย ศูนย์จุดสาม ก็ได้ อ่า โอเค เอ้ย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เราไว้นี่ก่อนดีกว่า คลิก ใช้ลูกศรขาว คลิกตรงนี้นะครับ ให้มันเกิดแบบนี้ แล้วก็ เดี๋ยวนะ อันนี้ปุ๊บ ก็ลากเข้ามา เห็นตัวเลขไหม เป็น ศูนย์จุดสอง เอาเป็น ศูนย์จุดสอง นะ แล้วเราก็มาทำแบบเดียวกันข้างล่างเป็นเลยเลยเลยไม่นิ่งไม่นิ่ง เป็น ศูนย์จุดสอง เหมือนกันนะ โอเค เสร็จแล้วเราก็จะทำให้มันเป็นมุมโค้ง ก็เอาเป็น ศูนย์จุดสาม ก็พอ คลิกเหมือนเดิมนะ ศูนย์จุดสาม แล้วเราก็จะสร้างเส้นปะ ตรงนี้ครับ สำหรับปลูกชิ้นงาน สำหรับใช้ทากาวอ่ะ มันต้องปลูก ต้องมีการทำปลูกไว้แล้วก็ใช้เครื่องมือ อันนี้ปากกานี้คลิกปุ๊บหนึ่งแล้วคลิกสอง ปล่อยอย่างนี้ นะครับ แล้วก็เลือกมันอีกทีหนึ่ง ให้เลือกเป็น อันนี้มันอาจจะดูเห็นเห็นน้อยไปหน่อยเราก็อาจจะเลือกสัก สามอ่าให้มันเห็นชัดๆอย่างนี้หน่อยนะ ก็ซูมเข้าไป โดย control บวก ก็คลิกที่อันแรก แล้วกด alternate นะครับเห็นไหมมันจะมีลูกศรสองอันโผล่มา ปุ๊บเราก็ กด shift พร้อมกับ alternate ลาก ลากมันออกมาแบบนี้ อ่า เพื่อที่จะทำการ copy copy มันออกมาจนถึงสุดนี่ เราก็เลือกอันที่สองที่เราเพิ่ง copy ออกมาแล้วเราก็กด control D รัวรัวรัวไป อืม ครับ ประมาณนี้ แล้วเราก็ ใช้ลูกศรดำลากคุมมันไว้ และกด control G เพื่อที่จะกรุ๊ปมัน เนี้ยเวลาคลิกมันจะได้ เป็นกลุ่มๆไม่แยกกันนะ อ่า เสร็จแล้วเราก็จะมาสร้างตรงฝากล่อง ด้านล่างตรงนี้นะครับ โดยที่ไซส์อยู่ที่ ความกว้าง สี่จุดสอง ความสูง สองจุดเจ็ด เซนนะครับ เหมือนเดิมใช้สี่เหลี่ยม ปั๊บอย่างนี้ คลิกออก กำหนดไปที่กำหนดไซส์ที่ transform เหมือนเดิมความกว้าง สี่จุดสอง อยู่แล้วนะครับ ความสูงก็ สองจุดเจ็ด เซน แบบนี้แล้วเราก็เลือกตรงมุมให้มีลูกศรเอ้ยให้มีจุดๆเนี้ย ลากมันเข้าไปชิด กรรไกรใช้กรรไกรตัดนะครับ เส้นนี้ลบออกไปเดี๋ยวมันจะเกะกะสายตา เส้นจะเยอะเกิน แล้วเราก็เลือกเส้นนี้นะครับ เหมือนเดิมให้เป็นเลือกที่สโตรกให้มันเป็นเส้นปัก เพราะว่าส่วนนี้เราต้องการจะพับไม่ได้ตัดไปเลยเหมือนเส้นนี้ นะครับ ก็เราจะมาสร้างลิ้นของ ตรงฝานะครับ ที่ความ สูงของลิ้นจะอยู่ที่หนึ่งเซนก็ไปกำหนดที่ transform เหมือนเดิม นี้ เส้นมันเท่ากัน ลากมา ชิดขึ้นไปปุ๊บกรรไกรตัดตัด ออก ครับ ตรงนี้มันจะต้องเป็นส่วนที่พับนะครับเราก็ ตัดมันแล้วก็ทำให้มันเป็นเส้นปะซะโดยวิธีเดิม นะครับ อ่ามาถึงตรงนี้ เราก็ใช้ลูกศรขาว ที่จะทำให้มันโค้งแบบนี้แล้วก็คลิก ให้เป็นอย่างนี้ ก็ลากเข้ามา สัก ศูนย์จุดสอง พอ อ่าได้เท่ากันนะ นะตรง ดี เอ็กซ์ ที่ไม่เขียนว่า ดี เอ็กซ์ ศูนย์จุดสอง พอเรากดเป็นอย่างนี้ ข้างนี้เหมือนกัน ศูนย์จุดสอง อ่า อืม อะไรวะ อ่ามานิดหน่อย อ่าครับแล้วเราก็ ตรงนี้ทำให้มันเป็นมุมโค้งเหมือนเดิม ตอนแรกเราใช้เท่าไหร่นะ ศูนย์จุดสาม นะ ก็เลื่อนเป็น ศูนย์จุดสาม นะ ค้างลากให้เป็น ศูนย์จุดสาม เราต้องมาคลิกตรงมุมก่อนนะถึงจะทำตรงนี้ได้ ศูนย์จุดสาม อ่า นะ แค่นี้ก็เรียบร้อยในส่วนของฝานะครับ อ่าแล้วเราก็จะมาสร้างลิ้นตรงนี้ สำหรับเวลาพับกล่อง แล้วก็เหมือนเดิมนะครับใช้สี่เหลี่ยมอันนี้ สร้างขึ้นมา ลาก ความสูงของมันจะอยู่ที่ หนึ่งจุดแปดห้า เซน เข้าไปที่ transform เลือก หนึ่งจุดแปดห้า เซน ลากเข้าไปชิด ก็ใช้กรรไกรตัดเช่นเดิม อันนี้มันต้องพับเหมือนกันเราก็เลือกให้เป็นเส้นปาก ไปที่ stroke ปากเรียบร้อย นี่เส้นอาจจะไม่เหมือนคนอื่น เดี๋ยวเดี๋ยวเราค่อยมาปรับความหนาเส้นทีหลังก็ได้ เราก็ จะทำให้ตรงนี้มันก็จะเข้ามาหน่อย นะเพื่อที่เวลาพับมันจะได้ไม่ติดไม่นี่เกินไป ก็คลิกตรงมุมแล้วก็เข้ามา เอ่อ ศูนย์จุดสอง เหมือนเดิมอ่า ก็ทำตรงนี้ให้โค้ง ศูนย์จุดสาม แค่นี้ก็เรียบร้อยนะครับ สำหรับด้านนี้ อีกด้านหนึ่งเราใช้วิธี ก๊อปอันนี้ขึ้นไปเลยนะครับไม่ต้องสร้างใหม่เพราะขนาดมันเท่ากัน โดยกด Alternate Shift ลากมันขึ้นไป แบบนี้นะครับคือการ Copy อีกที เสร็จแล้วเราแค่ทำการหมุนมันเฉยๆอย่างเงี้ยเอาเมาส์ไปวางตรงมุม ลูกศรดำนะ ก็หมุนอย่างนี้ แค่นั้น แล้วเราก็ลากมันลงมา จบไม่ต้องสร้างซ้ำซ้อน ตรงนี้เราก็ต้องให้มันเป็นเส้นปากเหมือนกันเราเลือก นี่เสร็จไปแล้วครึ่งกล่องครับ อ่า แล้วอีกฝั่งหนึ่งเราทำได้โดยการ copy ก็คือลากคุมแบบนี้ เพื่อที่จะให้มันออกมาอีกฝั่งหนึ่งนะ ก็กด alternate shift ออกมานะครับ ก็กลับ หมุนมัน หมุนมัน อ่า โอเค นะครับ เอ่อ ในส่วนลิ้นฝั่งนี้เรา เอามันออกไปก่อน โดยลากคุม เอาหลบไปก่อน นะครับ อ่า แบบนี้นะครับ แล้วเราก็ ลากคุมอันนี้ครับ ที่จะไปชิดกับ ชิ้นนี้ อ่า ให้มันพอดีอย่างนี้นะ เนี่ย เนี่ย ตรงนี้พอดีนะ เห็นไหมครับ แล้วไอ้ฝั่งเนี้ยเราไม่เอา เราลบไป เราคือเราลากคุมแล้วก็ลบ เพราะว่าเรามีลิ้นฝั่งนี้แล้ว ลบไปนะ เนี่ย เส้นนี้เห็นไหมว่ามันซ้อนกันอยู่ มีเส้นป่าด้วย ให้มันซ้อนกันเวลาทำงานนะครับ ลบทิ้งไป เกะกะ อ่า เสร็จแล้วชิ้นนี้ทำยังไง เราก็ลากคุมเหมือนเดิม และกด คอนโทรล G นะครับ เพื่อที่จะกรุ๊ปมันเนี่ยให้เป็นชิ้นเดียวกัน อ่า เสร็จแล้วเราก็ ลากมันมาชิดตรงนี้ อ่า เห็นไหมว่ามันกลับด้านอยู่ เราก็ลาก เราก็คลิก ไม่ใช่ลาก คลิกตรงนี้ปุ๊บ เราก็ไปที่เข้าไปที่เครื่องมือนี้ rotate เลือกอันนี้นะครับ เพื่อที่เห็นไหมมันจะเป็นเหมือนลูกศรฟลิปด้านกัน เราก็เลือกปุ๊บ เดี๋ยวมาคลิกมันนะ อ่า แล้วก็เลือก preview ดู เห็นไหมว่ามันจะฟลิปด้าน มันจะมีกลับตีลังกาก็ได้ หรือกลับซ้ายกลับขวาอะไรเงี้ย นะครับ โอเคไป อ่า อันนี้ pattern เบื้องต้นก็เสร็จแล้วนะครับ ก็ยังไม่เสร็จดี เราจะต้องเปลี่ยนเส้น เส้นนี้ไม่ให้มันเป็นเส้นปะ นะครับ อ่า แล้วเราก็มาเช็คงานอีกทีว่ามีเส้นไหนเกินมาหรือเปล่า อ่ะ อย่างนี้เห็นไหม มีสองเส้นซ้อนกัน ระหว่างเส้นพับกับเส้นตัด แล้วก็คลิก อันนี้ลบไปให้เป็นเส้นปะ และที่สำคัญอย่าลืมเซฟงานนะครับ โดยกด Ctrl Shift S ถ้าใครไม่เจอก็เนี่ย เข้าไปที่ไฟล์ Save As ซะ อ่า เราก็ตั้งชื่อเลย อ่า ตั้งชื่ออะไรก็ได้ เออ Pattern Box ก็ได้ นะครับ ก็ save จบ เสร็จแล้วเราก็จะดูเห็นไหมว่าเส้นแต่ละเส้นมันหนาไม่เท่ากัน แล้วก็ มาดูที่ Object ว่ามันถูกล็อกไว้กับพื้นหรือเปล่า ก็ลากมัน ถ้าไม่ล็อกเราก็ลากมันเลย เวลาทำงานเส้นเส้น die cut เส้นกล่องพวกนี้นะครับ อย่าให้มันมี สีพื้นแบบนี้อย่างเงี้ย คือบางคนจะงงติดสีขาวมาเห็นไหม จริงๆมันต้องไม่มีนะครับ แล้วก็ คลิกคลิกตรงเนี้ย fill เนี่ย แล้วก็เลือก none ไป นะเราก็เลย เลือกตรง stroke ขึ้นมาแบบนี้ นะครับ เพื่อจะให้ง่ายเราก็เปลี่ยน ตรงเส้นปะพวกนี้ เป็นสีฟ้า คราวนี้เราก็จะมาแยกกลุ่มของ layer แล้ว อ่า เข้าไปที่ตรง layer นะครับ ใครไม่มีก็ไปที่ Windows Layer นะ เราก็สร้าง สอง หนึ่ง สอง สาม ไป นะ อ่า เราก็เลือกในส่วนที่เส้นป่าเนี่ย ให้ไปไว้ใน layer ที่สอง แบบนี้นะครับ แล้วเราก็กด Ctrl G มัน อย่างเงี้ย เพื่อที่จะให้มันรวมกลุ่มกันไป อ้าว นี่ยังไม่ได้คลิก คลิกซะ ก็เลือกที่สอง เสร็จแล้วเราก็ปิดตามันไปก่อน เออเดี๋ยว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 มีปิดไปด้วย เอาเอา ปิดตามมาละ ขออภัย ขอเอาเส้นนี้กลับมารวมกับ layer หนึ่งก่อน เราก็เลือกเฉพาะเส้นที่เราต้องการจะให้มาเนี่ย มา layer หนึ่ง ก็คลิกมันใช่ไหม เราก็เลือกตรงมุมขวานะครับ ตรงหลัง layer สองที่เป็นจุดแดงๆ ลากมันลงมา ไว้ layer หนึ่ง นะตอนนี้มันก็จะมีแค่ layer หนึ่ง มันจะมีประมาณนี้ แต่ว่าเดี๋ยวอันเนี้ย เส้นใดเส้นสำหรับไว้ทากาว เส้นปูทากาวอ่ะ เราก็เลื่อนไปที่ layer สาม layer หนึ่ง สาม ประมาณนี้ อ่ะเรามาต่อกันนะครับ อันนี้เราจะทำการ แยก layer นะครับ เพื่อที่จะส่ง ทางอาจารย์นะครับ แต่จริงๆมันทำแค่นี้ก็ก็เสร็จแล้วเนี่ย อันนี้ก็คือเสร็จแล้ว pattern กล่องนะครับ แต่อันนี้เราแค่จะมา เอามาแยก เพื่อส่งอาจารย์ตรวจนะครับ อาจารย์เขาจะกำหนดมาว่า layer layer ที่หนึ่งอ่า มันต้องมีแบบนี้ใช่ไหมแล้วก็มีเส้นนี้เป็นเส้นทึบ ก็ ก็แค่คลิกที่มันเป็นเส้นป่าเนี่ย นี่นะครับแล้วก็ Ctrl G ไป อย่างนี้ เพื่อที่เราจะได้ Copy มาไว้ layer หนึ่ง แล้วกด Ctrl C แล้วก็ล็อก layer สองไปก่อนนะครับแล้วก็ปิดปิดตาตรงนี้นะปิดตาเปิดปิดตา เราก็มาที่ layer หนึ่งนะครับก็กด Ctrl F เพื่อที่จะ paste มันลงมาณตำแหน่งเดิม อันนี้ อ่าเสร็จแล้วเราต้องไม่ไม่อันนี้ไม่ให้นี้เป็นเส้นปากพวกเส้นอ่ะเราก็ไปที่ stroke ติ๊กออกจบ นะครับอันนี้ก็เปลี่ยนเป็นสีดำ layer ที่หนึ่งอันนี้เสร็จแล้วนะครับ layer สอง อ้าวสังเกตไหมหายไปอันหนึ่ง ก็ย้อนกลับไปหน่อย เอ๊ะไม่หายสิถูกแล้ว ถูกแล้วนะครับ <laughs> มีผิดพลาดเล็กน้อยขออภัยด้วยครับ เสร็จแล้วเราก็ก๊อปอันนี้มาทั้งอันก็ได้เลือกที่ layer หนึ่งนะ ปั๊บ ติดตามไปที่ layer สาม เอ้ยกดผิด Ctrl Z กลับไป Ctrl F ครับขออภัย อ่าแบบนี้ ก็ ข้างในออก เพื่อที่จะให้เหลือแต่เส้นรอบนอกที่มันจะถูกไดคัต เป็นโครงกล่องนะครับแบบยังไม่พับนะ ก็ลากคลุมไปอย่างนี้ เลือกเป็นสีแดง จะได้เป็นการแบ่งแยกกันว่าเฮ้ยสีนี้สีนี้มันคือ